สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา นำตัวเลขของพี่วันเฉลิมนะครับ มาฝากกันนะครับ เลขพี่วันเฉลิมสำหรับหลายคนนะครับ ถามหาพี่วันเฉลิมนะครับ พี่วันเฉลิมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับตัวเลขคุณพี่วันเฉลิมนะครับสำหรับใครที่ชอบงวดวันที่นะครับหนึ่งธันวาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับหนึ่งธันวาคมนะครับ ตัวเลขนะครับ วิ่งนะครับพี่วันเฉลิมพี่วันเฉลิมบอกว่าจะให้หลายตัวก็ให้ได้นะครับ ถ้าให้หลายตัวนี่ถ้าให้สามตัวนี่เข้าทุกงวดแต่พี่วันเฉลิมเน้นย้ำนะครับพี่วันเฉลิมให้ตัวเดียวนะครับ ให้ตัวเดียวนะครับ พี่เขาชอบให้ตัวเดียวนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขนะครับ ที่นำมาแบ่งปันนะครับ วันนี้เอาเลขพี่วันเฉลิมมาฝาก วิ่งหนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับ ใครชอบสายวิ่งสายรูดนะครับหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งใครชอบหนึ่งนะครับ ก็ เอาลองเอาไปดูเอาไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับ จับคู่มาให้แล้วพี่วันเฉลิมให้มานะครับ หกหนึ่งสามนะครับหกหนึ่งสามหกหนึ่งสาม หกหนึ่งสามนะครับมีหกหนึ่งสามสำหรับเลขสองตัวก็ตัดมาให้นะครับหนึ่งสามกับหกหนึ่งนะครับพี่วันเฉลิมว่า กลัวเลขหกมันตีลังกาเป็นเลขเก้านะครับ ก็เลยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ มาแล้วนะครับ เน้นๆนะครับ ของพี่วันเฉลิมบางงวดเนี่ยเข้าสองตัวนะครับ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ บางงวดเลขวิ่งเขาเข้าตลอดนะครับของพี่นะครับ เข้าเกือบทุกงวดนะครับสำหรับงวดหนึ่งธันวานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ วิ่งหนึ่งนะครับ สายวิ่งนะครับ วิ่งอะไรก็ว่าไปเน้นย้ำตัวเลขทุกตัวเป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ พี่วันเฉลิมหกสามหนึ่งหนึ่งสามหกหนึ่งเก้าหนึ่งงวดหนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ เลขงวดนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับตัวเลขนะครับ ร่วมมาแบ่งปันนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่วันเฉลิมนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแบ่งปันนะครับ วันนี้เอาของพี่วันเฉลิมมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ใครชอบเลขพี่วันเฉลิมจัดมาให้แล้วนะครับหกหนึ่งสามหนึ่งสามหกหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งมาแน่นะครับ มาไม่มาเดี๋ยวรู้กันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ